สวัสดีครับ Taishi Hasegawa นะครับ วันนี้ DCA ไปละ 100 บาท ราคาก็ sideway เรื่อยๆเนาะ อยู่แถว 110,000 กว่าบาท เพราะถ้าเทียบกับเมื่อวานมันก็ขึ้นมาแหละ ขึ้นมาประมาณ 2,000 ก็เลยกำไรจาก 7%ก็เป็น 8% Lumsum จาก 5% ก็เป็น 6% แต่จริงๆอ่ะอยากลองทำแบบ differences percentage differences แบบค่า diff ว่ามันเป็นเท่าไหร่อะไรเงี้ย จริงๆก็น่าสนใจนะ ทำไงดีวะ ห่างกันเท่าไหร่ใช่ไหม อันนี้ลบ อันนี้ก็ได้ ช่วงที่ห่างเยอะๆ ช่วงที่ ตอนนี้ก็ถึงว่าห่างน้อยลง อันนี้ไม่รู้ว่าดูแล้วมัน make sense สำหรับทุกคนหรือเปล่านะครับ คุณผู้ชมถ้าสมมติอยากรู้ <coughs> คุณผู้ชมถ้าสมมติอยากรู้ว่า DCA ที่ผมทำอยู่เนี่ย ทั้งหมดวันละ100ใน41 ครั้งทั้งหมด 4,100 บาทเนี่ย มันพอร์ตทั้งพอร์ตของกำไรเท่าไหร่ก็ดูคอลัมน์ H นะฮะ แต่ถ้าสมมติขึ้นมาว่า แทนที่จะ DCA เนี่ยเอาเงินทั้งหมด รวมมาถึงวันนี้เนี่ยมันทั้งหมดมันมี 4,100 บาทเป็นต้นทุนเนาะ เอาต้นทุนอันนี้มาซื้อในวันแรกที่ผมตัดสินใจที่เริ่ม DCA เนี่ย แทนที่จะ DCA ล่ำซ้ำไปเลย 4,100 บาทในราคาเท่านี้ อันนี้ก็คือจะเป็นกำไรของแต่ละวัน วันนี้ก็จะอยู่ที่ราคา 6% เอ๊ะ อยู่ที่กำไร 6% เนาะ ความแตกต่างระหว่าง DCA กับ lump sum เนี่ยมันก็คืออยู่ที่คอลัมน์ J ก็คือ 1.7% ก็คือถ้าเป็นผลบวกอย่างนี้เนี่ยแปลว่า DCA ได้กำไรเยอะกว่า lump sum อันนี้ก็ DCA ได้กำไรเยอะกว่า lump sum 1.9% 2.3% 2.9% ที่ผ่านมาช่วงที่มันเพิ่งขึ้นเนี่ย มันก็จะ กำไรก็จะห่างกันเยอะหน่อย ตอนนี้บวกครั้งแรก ตอนนั้น lump sum ยังลบอยู่เลยลบ 3% แต่บวก 4% มันพุ่งขึ้นเนาะจากราคา 95,000 เป็น 100,000 มันพุ่งขึ้นก็ตามแต่ difference ไอตัวส่วนต่างระหว่างกำไร 2 อันนี้กำไร lump sum กับ DCA เนี่ยมันไม่ได้เยอะมากก็คือ 7% หมายถึงว่ามันไม่ได้ต่างกันเยอะมาก 7% ไป 7% มันก็เหมือนเดิม อันนี้ก็คือจะอาจจะเป็นแถวที่จะทำให้รู้ว่า ช่วงที่แบบมัน sideway เนี่ย ราคามัน sideway มาสักพักใช่ไหมหลังจากขึ้นมา จากแบบ 70,000 มาขึ้นมาเป็น100,000แล้วก็จะ ขึ้นไต่ขึ้นไปถึง110,000กว่าๆมันก็ sideway ไปเรื่อยๆ ในช่วง sideway เนี่ยความแตกต่างระหว่าง lump sum กับ DCA มันก็จะน้อยลงเรื่อยๆ เพราะว่าผมได้ซื้อในราคาที่แพงทุกวันด้วย วันไหนที่มัน ราคามากกว่า 103,700 เนี่ยอย่างวันนี้เนี่ยวันที่ 32 เนี่ย มันก็แปลว่าผมซื้อในทุนที่แพงกว่าวันแรกแพงกว่า lump sum แพงกว่าวันแรกที่ผมเริ่มแพงกว่า lump sum ที่ซื้อเนาะแล้ววันไหนที่มันมากกว่าอย่างนี้ ไปถึง ไปตลอดเลยตั้งแต่วันที่ 30 ครั้งที่ 32 ไปถึง 41 เนี่ยก็คือได้ต้นทุนที่แพงกว่า แต่ผมก็ยัง DCA อยู่นะ คือแพงกว่าก็คือ ไม่คุ้มแหละเพราะว่าได้ซื้อในราคาที่แพงกว่าวันที่เริ่มวันที่เริ่มมันคือ 103,400 บาทถ้า lump sum ไปมันก็จะได้ราคาที่ถูกกว่า ช่วงนี้หมดเลยแต่ผมก็ยัง DCA อยู่ผมก็ยังซื้ออยู่100 บาทวันละครั้งผมก็ไม่เคยเปลี่ยนกฎกติกานี้เนาะ แม้ว่าความแตกต่างระหว่าง lump sum กับ DCA มันน้อยลงเนี่ยยังไง sideway ก็ตามยังไงกำไรมันก็ยังเยอะกว่า ผมเชื่อว่า นอกจากว่ามันจะ sideway ไปเรื่อยๆเป็นปีเนี่ย ราคาตรงนี้มันก็ยัง เป็นกำไรและก็ยังสูงกว่า lump sum ยัง difference ยังเป็นบวกอยู่ แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอันนี้ก็แค่เป็น theory เป็นสิ่งที่ผมคิด แต่มันก็อาจจะทำให้กำไรน้อยกว่า lump sum ก็ได้สักวันถ้าสมมติผมซื้อในราคาที่แพงกว่าต้นทุนตอนแรกไปเรื่อยๆเป็นปีเนี่ยเพราะว่าเนื่องจากว่า sideway ต่อหรือราคามันขึ้น ผมก็อาจจะได้กำไรหรือเปล่า ยังไงวะ นึกไม่ค่อยออก จริงๆ ถ้าเขียนสคริปต์แล้วก็ทำ simulation นะ มันก็จะเห็นชัดเจน จริงๆ ผมเคยทำแล้วล่ะ ผมทำทุกวิถีทาง ทำทุกสถานการณ์ แล้วก็รู้ว่า DCA ยังไงมันก็กำไร อันนี้ หมายถึงว่า DCA ยังไงก็ไม่พลาด พลาดยากที่จะพลาด ผมก็เลยทำให้ดูวันนี้ แต่ ผมก็ไม่รู้นะว่าระหว่างทำเนี่ย ช่วงไหนถึง lump sum มันจะเรียกว่าดีกว่า หรือช่วงไหน DCA ยังมีผลที่ดีกว่า อะไรเป็นต้นเนาะ อันนี้ก็จะทำให้ดูเป็น experiment ให้ครบ 250 ครั้ง ทุกคนจะได้มาดูกันว่าอันไหนดีกว่า แล้วจริงๆเนี่ยเริ่มมีคนมาถามเพื่อนๆมาถามผมว่า เฮ้ยซื้ออย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วขาออกจะออกตอนไหนวะอะไรเงี้ย จริงๆอันนี้ก็ตอนแรกไม่ได้คิดเนาะ ตอนแรกก็คิดว่าขอให้ถึง วาเลนไทน์ปีหน้าเนี่ยค่อยมาว่ากันว่า ผลตอบแทนมันดีกว่า lump sum ขนาดไหน หรืออาจจะแย่กว่าก็ได้ แย่กว่าขนาดไหน แค่นั้นเองแค่อยากรู้ว่าอ่ะลองดูอ่ะ แบบลองดูวันละครั้ง100 บาทเนี่ยแล้วมันจะเป็นยังไงในอนาคต แต่ขาออกจริงๆมันก็สำคัญ ถ้าสมมติออกผิดจังหวะ lump sum อาจจะดีกว่าก็ได้ DCA อาจจะขาดทุนก็ได้ ใครจะไปรู้ หรือ DCA อาจจะดีกว่าก็ได้ ก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ไม่มีอะไรการันตีเนาะ ขาออก ก็เป็น timing ขาเข้าเป็น timing การ DCA ก็คือเป็นการที่ เฉลี่ย ทุกวัน แต่ถ้าสมมติขาออกก็เป็น timing เหมือนกันเนี่ย มันก็ควรจะวัดจังหวะดีๆ หรือไม่ก็ ด้วยเหตุผลเดียวกับขาเข้านะ ไม่อยากวัดจังหวะ ก็ขาออกก็ DCA ออกไปด้วย มันก็น่าจะ ทำได้เหมือนกัน อันนี้ไม่แน่ใจนะ แต่ก็ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที อันนี้ก็ถ้าสมมติมีคนไหนที่มีความคิด แบบอื่น หรือว่าอยากให้ทำยังไงเป็น request ก็สามารถ DM มาหาผมได้นะครับผม หรือว่าเขียน comment ง่ายๆเลย เพื่อนผมหลายคนบอกว่าขี้เกียจ comment แต่ก็ยังขยันจะมาพิมพ์ไลน์หาผมเองนะ ก็แล้วแต่นะ ผมก็รับฟังหมดอยู่ดีนะครับผม แต่ก็ถ้าอยากจะ บอกผมก็สามารถ comment ก็ได้ ผมอ่านทุกวันอยู่แล้วนะครับผมไลน์อาจจะไม่ได้ตอบทุกวัน ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยมาคิดอีกทีแล้วกัน ยังมีเวลาอีกเยอะนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ก็เสร็จแค่นี้ก่อน วันนี้มันเสาร์เอ้ยวันศุกร์ เดี๋ยวเจอกันวันจันทร์นะครับ สวัสดีครับ